ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ เรื่องย่อละครเรื่องกุหลาบตัดเพชร กุหลาบและเพชรต่างก็เป็นที่สุดของความงามที่ไม่อาจเปรียบเทียบหาความเป็นที่สุดได้ แต่ความงามเหล่านี้อาจนำมาทั้งคุณค่าและพิษภัย หากผู้ครอบครองเต็มไปด้วยความลุ่มหลงจนเกินพอดี เทวัน ทรชนในคราบผู้ดีมีอิทธิพลเหนือกฎหมาย เมื่ออยากได้เพชรของใครก็ต้องได้ โดยที่กฎหมายเอื้อมไม่ถึง แต่ก็มักมีก้างชิ้นโตเป็นดนุภพ ที่เบื้องหลังเป็นจอมโจรกุหลาบขาว ผู้รับจ้างโจรกรรมเพชรคืนเจ้าของ และทิ้งสัญลักษณ์เป็นกุหลาบขาวไว้เย้ยหยันทุกครั้ง โดยมีดนัยเทพ ผู้เป็นอาคอยประดิษฐ์อาวุธลับ และช่วยเหลือ และมังกี้หรืออนุภาพ เป็นผู้ว่าจ้างในการโจรกรรมเพชร แต่เบื้องหน้านั้นดนุภพเป็นหนุ่มเพลย์บอยรูปหล่อเจ้าของร้านเพชรชื่อดัง วันหนึ่งกุหลาบขาวรับออเดอร์ให้โจรกรรมเพชรที่มีระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูงแต่เมื่อเจาะเซฟเข้าไปได้พบว่าเพชรถูกขโมยตัดหน้าไปก่อน ทิ้งไว้เพียงสัญลักษณ์การ์ดแมวตาเพชร กุหลาบขาวเสียหน้ากับการเป็นสุดยอดนักโจรกรรมเพชรมาก แต่ผู้ที่ต้องปวดหัวและอับอายกับคดีนี้มากที่สุดคือร้อยตำรวจเอก เอกราช นายตำรวจหนุ่มไฟแรงที่จบหลักสูตร เอฟ บี ไอ จากสหรัฐอเมริกา เพราะในที่เกิดเหตุไม่พบหลักฐานที่จะสาวถึงตัวคนร้ายได้เลย หนำซ้ำยังถูกสาวนุชนักข่าวฝีปากกล้าทำข่าวไล่จี้จิกกัดไม่เว้นแต่ละวัน กันยิกากับดาราวันเปิดร้านอาหารหรูเพื่อบังหน้า แท้จริงคือแมวตาเพชรที่รับจ้างปล้นเพชร เพราะต้องการสืบหาฆาตกรหน้าตาอัปลักษณ์ที่ฆ่าพ่อเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เธอและดาราวันหนีตายรอดมาได้ด้วยการเสียสละชีวิตบอดี้การ์ด ผู้เป็นพ่อของพิมชน ดาราวันซาบซึ้ง สัญญาว่าจะดูแลพิมชนอย่างดี เหตุการณ์ไม่คาดคิดทำให้กันยิกาต้องพลัดพรากกับปราการพี่ชายที่เรียนในต่างแดน ปราการโตขึ้นเป็นหมอและเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นนพดล ปราการและดนุภพรักกันเหมือนพี่น้อง ดนุภพรู้เรื่องในอดีตของปราการและรับปากจะช่วยเหลือหาร่องรอยของฆาตกรที่ฆ่าพ่อของปราการให้ได้ วันเกิดชารีน เหล่าเซเลบไฮโซต่างๆ ต่างใส่เพชรมาประชันกัน ดนุภพ ดนัยเทพ เทวัน กันยิกา ดาราวัน อิสริยา ได้รับเชิญมางาน กันยิกาได้รับเกียรติให้ร้องเพลงเปิดงาน เสียงของกันยิกาสะกดใจชายหนุ่มทั้งงาน โดยเฉพาะดนุภพที่หลงรักกันยิกาตั้งแต่แรกเห็น งานนี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เพราะเพชรละอองทะเลที่ทุกคนตามหาห้อยอยู่ที่คอของหมาน้อยอัลเฟรดของชารีนนั่นเอง เมื่องานเลี้ยงเลิกกุหลาบขาวชิงปฏิบัติการขโมยเพชรทันที แต่ถูกโรมันกับโรสลินจู่โจม กุหลาบขาวทำทีเป็นยอมแพ้และฉวยจังหวะสลับเอาเพชรปลอมแย่งเอาเพชรละอองทะเลไปได้เหนือความคาดหมายแมวตาเพชรโผล่มาพร้อมกับลีลาการต่อสู้ที่รวดเร็วและเหนือชั้นฉกเพชรละอองทะเลของจริงไปได้กุหลาบขาวเจ็บใจที่ต้องเสียท่าแมวตาเพชรอีกครั้ง แมวตาเพชรนำเพชรที่ฉกได้ไปให้มังกี้รับเงินค่าจ้างในวันนัดส่งของดนุภพแปลงเป็นหนุ่มร็อกเกอร์เพราะอยากรู้ว่าใครคือมังกี้และใครคือแมวตาเพชรแต่ก็คว้าน้ำเหลว มังกี้ส่งมอบเพชรให้มหาราชามาคัตผู้ว่าจ้างร้อยตำรวจเอกเอกราชสืบหาร่องรอยโจรกุหลาบขาวโดยหารู้ไม่ว่าคือดนุภพเพื่อนรักของเขานั่นเองแถมร้อยตำรวจเอกเอกราชยังไปติดพันกันยิกาโดยที่ไม่รู้ว่าคือแมวตาเพชร งานเลี้ยงต้อนรับมหาราชามาคัสขณะที่กำลังเดินทางมาร่วมงานกลับโดนลอบสังหารด้วยเหล็กแหลมแทงทะลุตัดขั้วหัวใจตายโดยกลุ่มโจรชุดดำได้เอาเพชรละอองทะเลไป กุหลาบขาวปลอมตัวออกมาจากงานเห็นมหาราชามาคัสนอนตายสงสัยว่าฝีมือใครแต่ทันใดนั้นตำรวจก็กรูไปเห็นเหตุการณ์และเข้าใจว่ากุหลาบขาวเป็นคนฆ่าและชิงเพชรไปจึงเกิดการต่อสู้ชุลมุนกุหลาบขาวถูกยิงแต่รอดมาได้อย่างหวุดหวิดรีบกลับเข้าไปในงาน อิสริยาได้รับคลิปดนุภพจูบกันยิกาในลิฟต์แค้นเพราะหลงรักดนุภพจึงยกพวกมาดักตบแต่ถูกกันยิกาตบกลับแบบถึงพริกถึงขิงอิสริยายังไม่เข็ดพาพวกมารุมทำร้ายอีกแต่ก็ถูกกันยิกาจัดการสะบักสะบอมทุกครั้งอิสริยาเริ่มสงสัยว่ากันยิกาคือใครทำไมถึงเก่ง อิสริยาโกรธดนุภพจึงบอกเลิกดนุภพแล้วเริ่มมาหันสนใจเทวัน สาวนุชไม่เชื่อว่ากุหลาบขาวจะฆ่ามหาราชามาคัสจึงพยายามหาหลักฐานจากแขกที่มาร่วมงานและสะดุดชื่อพ่องานคือเทวันแต่วันงานกลับไร้วี่แววสาวนุชจุ้นจนถูกเทวันสั่งเก็บโดยมีผู้กองวรุษคู่ปรับของร้อยตำรวจเอกเอกราชคอยให้ความร่วมมือ วรุษหลอกสาวนุชไปให้รสลินซ้อมจนปางตายแล้วสั่งลูกน้องเอาไปเผานั่งยางสาวนุชรู้สึกตัวแต่ถูกมัดอยู่กับกระโปรงท้ายรถสมุนจับสาวนุชเตรียมเผาสาวนุชหนีจนตกเหวและรอดได้อย่างหวุดหวิดและโทรขอความช่วยเหลือจากเอกราชเอกราชกันตัวสาวนุชไว้เป็นพยานและให้ย้ายเข้ามาอยู่ที่ห้องเพื่อทำให้เทวันเชื่อว่าสาวนุชตายแล้ว ความใกล้ชิดทำให้เอกราชเริ่มเผลอใจให้กับสาวนุชและจำได้ว่าสาวนุชเป็นรุ่นน้องที่เคยมาแอบชอบในสมัยเรียน อำนาจเพชรละอองทะเลรักษาโรคร้ายของเทวันได้แต่เพชรเม็ดที่เทวันต้องการมากที่สุดคือเพชรเนตรปัตภีที่ทำให้เป็นอมตะไม่มีวันตายเทวันจับตัวอานุภาพมารีดความลับอานุภาพไม่รู้บอกคนที่รู้คือสินแสแต่พอไปถึงสินแสก็สิ้นใจตายเทวันให้โรมันฉีดยากระตุ้นฟื้นและได้มาเพียงแค่โคลงกรหนึ่งบทซึ่งบอกที่ซ่อนเพชรอานุภาพรีบไปตามคำใบ้เพื่อไปเอาเพชรเทวันที่มาช้ากว่าหนึ่งก้าวเห็นสัญลักษณ์กุหลาบขาววางไว้เข้าใจว่ากุหลาบขาวเป็นคนเอาไปและเริ่มล่าตัวกุหลาบขาว ดนุภพวางแผนกระชากหน้ากากของกันยิกาจนรู้ว่านางแมวตาเพชรที่แท้คือกันยิกาผู้หญิงที่ดนุภพหลงรักกันยิกาโมโหที่ถูกเปิดโปงขี่บิ๊กไบค์มาก่อกวนที่ร้านเพชรของดนุภพดนุภพตอบโต้ด้วยการคว้าตัวกันยิกาเข้ามาหอมแก้มกันยิกาซัดอาวุธกลับใส่แล้วบึ่งบิ๊กไบค์หนีไป ดนุภพตามมาและปรับความเข้าใจกันยิการู้ความจริงว่าดนุภพคือรุ่นน้องของพี่ปราการและเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่เคยมาเล่นที่บ้านอยู่บ่อยๆ ทุกคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้งดาราวันโผกอดนพดลพิมชนเห็นเข้าก็เข้าใจผิดคิดว่าดาราวันกำลังแย่งคนรักดาราวันสั่งไม่ให้ทุกคนเปิดเผยความจริงกับพิมชนเพราะกลัวว่าพิมชนจะอันตรายพิมชนเข้าใจผิดคิดเขี่ยดาราวันกับกันยิกาให้พ้นทางโดยไปร่วมมือกับอิสริยาและได้รู้จักกับเทวัน สาวนุชกับเอกราชนัดกลุ่มแฟนคลับกุหลาบขาวมาที่กรมตำรวจและอาศัยช่วงชุลมุนเข้าไปช่วยดนุภพเอกราชได้เจอแมวตาเพชรและจำเสียงได้ว่าเป็นกันยิกาจึงเบี่ยงเบนความสนใจตำรวจเพื่อให้กันยิกาพาดนุภพหนี กันยิกาจึงพามาที่เซฟเฮาส์ดนุภพฟื้นหลังผ่ากระสุนออกพิษบาดแผลทำให้ดนุภพชักกระตุกตาเหลือกกันยิกากอดแน่นทั้งรักทั้งห่วงกันยิกาดูแลไม่ห่างและโทรไปขอความช่วยเหลือจากนพดลพิมชนแอบสะกดรอยตามนพดลมาและชี้เป้าให้โรมันกับรสรินถล่มดนุภพกับกันยิกานพดลพยายามบอกพิมชนว่าเทวันคือคนฆ่าพ่อของพิมชนแต่พิมชนโกรธจนไม่พร้อมรับฟังอะไรดนุภพกับกันยิกาหนีรอดมาได้ ดนุภพกันยิกาและดาราวันและดนัยเทพหนีมากบดานอยู่ที่เซฟเฮาส์ของกันยิกาเทวันโมโหแทบขาดใจเมื่อรู้ว่าเพชรที่ได้มาเป็นของปลอมจึงสั่งวรุษใช้กำลังตำรวจออกล่าตามหาเพชรดาราวันกับดนัยเทพโดนจับกุมแต่กันยิกากับดนุภพหนีไปได้โดยมีเอกราชและสาวนุชคอยให้ความช่วยเหลือ เทวันยื่นข้อเสนอให้กันยิกาไปเอาเพชรเนตรปัตภีมาให้ได้เพื่อแลกกับชีวิตนพดล ดาราวันดนัยเทพอานุภาพยอมส่งเพชรเนตรปัตภีของจริงให้แต่ณวันแลกตัวประกันเทวันหักหลังให้โรมันกับรสลินปลอมตัวเป็นดนัยเทพกับดาราวันแล้วรวบตัวทุกคนมาร่วมยืนยันอำนาจวิเศษของเพชรทั้งสาม พิธีอาบแสงเพชรของเทวันเริ่มขึ้นอีกครั้งที่ทะเลแห่งหนึ่งในวันสุริยคราสเทวันในร่างชายชราน่าเกลียด ทำให้กันยิกาจำได้อย่างแม่นยำว่าเป็นฆาตกรที่ตามหากันยิกาดนุภพและนพดล ทุกคนต่างแค้นใจที่เทวันได้เพชรไปในตำนานทั้งสามตำนานที่เขาสะสมมาวางเรียงรายบนปรัมพิธีรอเวลาให้แสงสุริยคราสส่องสะท้อนเพชรเพลิงสุริยาเพชรละอองทะเลและเพชรเนตรปัตภีเพื่ออาบแสงเพชรสร้างความอมตะเหลี่ยมมุมของแสงคราสที่เกินพอดีพุ่งเข้าสู่ร่างของเทวันร่างของเทวันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจากวัยชรากลับมาหนุ่มแน่นอีกครั้งเทวันเช็คบินทุกคนสะบักสะบอมเรื่องราวจะลงเอยอย่างไรติดตามชมได้ในละครเรื่องกุหลาบตัดเพชรทางไทยทีวีสีช่องสาม